สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเครื่องพิมพ์ UV LED นะครับ เครื่องพิมพ์ที่แห้งเพราะแสง UV นะครับ ปกติแล้วเครื่องพิมพ์ชนิดนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องหน้ากว้างนะครับแต่เราเอามาแปลงบนเครื่องขนาด A3 นะครับสำหรับพิมพ์วัสดุเป็นแผ่นเรียบนะครับ ข้อดีของ UV ก็คือนะครับ จะพิมพ์ได้บนวัสดุที่หลากหลายนะครับ อันนี้เราพิมพ์ตัวอย่างไว้นะครับบางส่วนนะครับอันนี้ก็จะเป็นกระดาษคราฟนะครับกระดาษน้ำตาลอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวกระดาษอาร์ตนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นหมึกตัวใหม่นะครับก็คือปกติแล้วถ้าเป็น UV ในรุ่น L1300 ซึ่งไม่ได้ใช้โปรแกรม LIP ในการควบคุมนะครับ สีจะออกจืดๆนะครับแต่ว่าหมึกตัวนี้จะเป็นหมึกตัวใหม่นะครับ จะเข้มกว่าหมึกปกติทั่วไปประมาณ 30% นะครับ ตัวนี้ก็เป็นแผ่นใสนะครับ วัสดุอะไรที่ลูกค้านะครับนำเข้าเครื่องได้ก็ปริ้นได้หมดนะครับอันนี้ลูกค้าจะ ไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าผมปริ้นฟอนต์เล็กมากนะครับ เนี่ยจะมองเห็นในมุมนี้นะครับ นะครับก็เป็นงานพิมพ์นะครับ อีนี้น่าจะเป็นนะครับ UV ที่พิมพ์จาก UV ขาวนะครับจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งเพราะว่ารองพื้นแล้วตัวงานจะเด่นขึ้นนะครับ นี่พิมพ์บนนะครับสติ๊กเกอร์ PVC ใสนะครับ ก็ให้งานพิมพ์นะครับกันแดดกันน้ำนะครับกันแสง UV นะครับ สำหรับฉลากผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ฉลากสติ๊กเกอร์นะครับติดแอลกอฮอล์นะครับฉลาก ป้ายโฆษณาติดเสาไฟต่างๆนะครับหรือแม้แต่สติ๊กเกอร์ติดรถนะครับให้งานพิมพ์นะครับกึ่งเมากึ่ง <laughs> ขอโทษทีครับ กึ่งมันกึ่งด้านนะครับไม่ใช่กึ่งเมา นะครับสีจะเข้มนะครับสวยสดนะครับ ครับรุ่นนี้เราจะใช้นะครับระบบ ต่อสายเป็นแบบคลิปล็อกนะครับตัวนี้นะครับก็มีจะเป็น ตัวล็อกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นสายริบบิ้น เข้าไปเสียบนะครับ ก็จะแก้ปัญหาในเรื่องของเวลาเราใช้ไปนานๆนะครับสายตัวนี้อาจจะขาดนะครับ สำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลๆก็จะสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ก็ UV นะครับจะมีด้วยกันอยู่ 2 รุ่นนะครับสำหรับปริ้นแผ่นเรียบนะครับ ก็จะเป็น UV นะครับตัวนี้ก็คือเป็นรุ่น L1300 นะครับจะเป็นเครื่องปริ้นสีสี กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น UV ไว้นะครับจะเป็นเครื่องปริ้นที่มีสีขาวด้วยนะครับ ก็จะปริ้นบนวัสดุต่างๆที่ไม่ใช่สีขาวได้นะครับหรือวัสดุใสๆถ้าเราลองขาวก็จะเด่นชัดขึ้นนะครับ เวลาพิมพ์ก็จะมีแสงนะครับ สีระดีอาร์ตม่วงเนาะ แสงสีม่วงสีน้ำเงินก็ได้นะครับแล้วแต่ตาเราจะมองเห็นนะครับ ก็คือเมื่อหมึกปริ้นลงมาปุ๊บจะแห้งเพราะแสงนะครับ ปกติหมึกทั่วๆไปนะครับเกือบ ทุกชนิดนะครับก็คือแห้งเพราะอากาศนะครับเวลาอากาศชื้นหน่อยหมึกก็จะไม่คมนะครับ แต่ว่า UV นี่ก็คือแห้งด้วยแสงนะครับเพราะฉะนั้นปริ้นคมแน่นอน นะครับแล้วเราขายเราก็นะครับประกันเครื่องให้ด้วยนะครับกับหัวพิมพ์ให้1ปีนะครับ ด้วยหมึกตัวใหม่นะครับลดอาการปัญหาฟุ้งและอุดตันนะครับ ก็นะครับในคลิป EP แรกนะครับผมก็ นะครับนำเสนอในบางส่วนให้เห็นภาพกว้างๆนะครับของตัวระบบ UV LED นะครับ เดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเราจะหาวัสดุแปลกๆนะครับเช่นโฮโลแกรมนะครับ หรือวัสดุอื่นๆเช่นแผ่นหนังนะครับขอให้ใส่เครื่องนะครับและเครื่องดึงรับรองได้ว่าปริ้นได้นะครับแต่ว่า วัสดุบางอย่างที่เคลือบผิวมันมากๆนะครับก็อาจจะติดไม่คงทน นะครับก็จะมีหมึก UV ชนิดอื่นๆอีกนะครับซึ่งจะแยกย่อยไปอีกตามชนิดของน้ำหมึก ที่ทำมาเพื่อ วัสดุต่างๆนะครับทำให้ยึดเกาะได้ดีขึ้นนะครับแต่ในรุ่นมาตรฐานก็ เท่าที่เทสก็ปริ้นได้หลากหลายอยู่นะครับ สนใจนะครับสอบถามได้ที่นะครับ FIX INK นะครับ @FIXINK นะครับ LINE แอดนะครับ หรือจะโทรติดต่อหรือ inbox สอบถามได้นะครับสวัสดีครับ